สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ลุงโอ้ยืดปานนี้ก็ใส่ก็ยืดดิ
พบกับเราในช่อง พลาย เลิศลักษณ์นะคะ
ลุง
ขี่ไป
วน
กับคอยล่างบ่ได้เนาะ อันนี้จะพาแม่กับลูกเดินออกกำลังกายนะคะ พาน้องเลิศออกกำลังกาย จะได้ใหญ่ลูกข่อยย่างขาดนแท้มันกะเมื่อยขาเป็นตัว เออ
ไม่ดอก
ไปเลยไปพาแม่ย่าง
อย่างดีๆเลยยก
กี่เดินทางออกก่อนอีกแล้วโอ้เนาะ
ไปได้แล้ว ไป
วันนี้ต้องผูกเชือก
นี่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 
<laughs> สีดินทรายเอาสีบ่มาแล้ว
โอ้มันติดใจเขาก่อน เออมันติดใจเขาก่อน
มามาทำแล้วโอ้ ยังออกกำลังกาย
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวยังยังยังแรงบ่ดิ
ฮะ
ยังยังแรงบ่
ครับ ฮะ
นี่ จะไปน้ำถอกกี่ขั้นฟังเสียงเฮากัน ไปทางไหน
ตามมือ
ไปแล้วนะคะ
หมากันเลยเลย
ออก ออกเดินโค้งๆไกลๆก่อนนะคะวันนี้ วันนี้ต้องผูกเชือก
มาเลยนะ
ถ้างั้นแวะตลอดทางเลย ถ้าถ้าถ้าไม่ผูก <laughs>
เดินผ่านไม่ได้เลย
ดูดู
จี้อย่าเก่งจี้
หยุดจี้หยุดอย่าไปเฮาเพิ่นทินเพิ่นได้นี่ วายลายเดินตามตูดลักกี้ ลักกี้เดินนำหน้า
เอออย่าจอบ
อย่าจอ <laughs> มีการดึงมีการดึงไว้บ่ให้แม่ย่างเร็ว หาลาน้ำลาสิแวะ
เวะไปหยางมามาลูกหลานมาออกกำลังกาย
เร็วเร็วออกกำลังกาย จี้อย่าไปเฮาเพิ่นลูก
ให้มันยังกลับไปปุ่นนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะ
เดินเดินตามแม่แต่ตาชำเลืองข้างทางมีอะไรกินบ้าง
มา
อยากแวะเคยแวะ
อย่าขี้โกง
เคยอยู่กับเคยอยู่กับพี่อ้นแล้วอยากแวะ ผมจะแวะครับผมจะแวะ
แวะบ่ได้แวะบ่ได้ต้องออกกำลังกาย
มันค่ำแล้วลูกเอ้ย
ขาจะได้หาย งานมาถึงแล้ว
ท้องท้อง
อย่าตีกันอย่าตีกัน
นั่นได้กินอ้อยอีหลีเลยอ้อยผู้ใดบ่เหือ ท้องอย่าเฮ็ดน้อง อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวบุญรอด
อาตู้ อาตู้หยุด
บุญรอดดิ
บอ
เอาตู้
ตู้
ดี ตู้ลูกลูกพญาพริกนะ
แมนลูกพ่อใหญ่พริก
เปิด
ได้กินอ้อยข้างทางแล้วนะคะนี่ สาวอุ้มเอ้ย บ้านเนี่ยเอาแองมาส่งสาวอุ้มตะล่ะ แองยังเต็มน้ำคือเก่าอยู่พ่อใหญ่ตึงบอกแองมาส่งสาวอุ้ม
พ่อใหญ่อูดเอ้ยอย่าขายไปใส่ละ ฮะ พี่ว่าจะไปหาไปหาคนใหม่แล้ว
หาเซลเล่า เล่าก็ขาดเมียบ่ได้คือเจ้านั่นล่ะ ไปหาเซลเล่าเล่าก็ขาดเมียบ่ได้คือเจ้านั่นล่ะแม่นบ่เลิศ
โมเมน
ขาดแม่อันจะรู้สึกเนาะล่ะ
อย่างมาอย่างมา
เบิ่งคัดเบิ่งคัดเมวะ
ยาปียาปีเบา
คัดเมวะพุ่น
ยายคนยายคนมามากูเบา
โอ้สิไปอันเฮ็ดงานบ้านตลาดย่างเป็นซี่นะอยากอายคนเด้บ่ต้องไปนำหมู่ดอกเด้อผูกไว้เถิบมันละ
อยู่บ้านรถ
อยู่บ้านเลยเด้อย่างงามๆจะค่อยสิให้ไปนำ
อือ
อยากอายแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าแม่ เอฟ ซี มาหลาย บุญพระเวทบ้านทลาดค่ะนี่ ว่านี่แม่ลากไปแล้วเพิ่นบ่ทัน <laughs> อยากเวหลายแม่ว่า <laughs> พ่อใหญ่ตึงบ่กล้านั่งค่ะ
ตื้นครับตื้น
สกปรกแห้งลูกสาวเพิ่น หนูก็หดบ่ได้เนาะน้ำมันไหลบ่แห้ง
เปียก คนสวยคนสวย
ลูกละดำแม่ละแดง จี้จี้ลูกรถเขาเราจะไปทางไหนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขวาขวา
โอ้เลี้ยวขวา อู้พ่อสร้างง่าเพิ่นตัวเลี้ยวขวา
นนไปทางไหน ก็ ยัง มันพันกันได้บ่ โอเคโอเค เออทำพันได้สิพันนะ ยางสี่นี่แหละก็จะออกกันทุกทำวะ ไม่รู้เรื่อง
อ่าแล้วมาแล้วรอด้วยรอด้วย เออ
ไปแล้วลงพริกเนี่ยพริกเลย นะ อุ้ยไฟคือมือแต่คือว่ากันเปิดไฟไฟดับตีน้องบอล ไฟดับตี
มาดูว่า เขาแจกหญ้าอะไรนะคะเขาบอกให้มาเอาหญ้านะคะแม่วอนบอกมาเอาหญ้านะคะน้อง
เออ มาดูก่อนมาดูก่อนเพราะถึงไม่ว่างเด้อ
พ่อตึงไม่ว่าง
ขอบคุณแม่บอลมากๆเด้อที่ให้ยาเลิกกับแม่นิโค
เพิ่ง ขอบคุณ แม่วอนกับพ่อเลินนะคะ ที่ให้หญ้าน้องเลิศลักษณ์นะคะ
ไปเจอเนาะจะได้กินบักนัดเนาะ
ก่อนหญ้าอยู่ใส ใส่เพิ่นว่ามาเอาหญ้าน้ำเขา นี่ เพิ่นว่าเพิ่นแบ่งไว้แล้ว โอ้ข้างในละวะ มีการละวะน้ำค่ะ
ถามเลยว่ามั่นใจเลยโอ้ยขอจะกล่าวตี โอ้เรื่อง
เหลาเหลาอย่าเฮาพี่เพิ่น
คือว่าเปิดไฟ
ผมไปโพสต์หน้าไปไหม้แล้ว
โอ้
จะเริ่มเลยอย่าบอกเลยขอกินบางนั้นนะเด้ออย่าด่าเด้อ
เพิ่งมาตัดตัดต้นกล้วยนะคะ อยู่ที่บ้าน เพราะว่าไม่มีหญ้ากินเหมือนกันเลยไปตัดต้นกล้วยอยู่ที่สวน มีอยู่เอียงโกะกลุ่มเดียว <laughs> ไหนกล้องไหนโอ้มันมืดจังแม่เข้าไปไม่ได้หรอกกล้องแม่ไม่ชัด
มันเหลือจะกองมันเหลือจะกอง โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแม่เอฟ ซีมากๆนะคะขอบคุณแม่วอนนะคะ ที่แบ่งหญ้าให้บ้านน้องเลิศนะคะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อย่าเก็บอย่าจนเฮงๆตลอดไปนะคะรวยๆนะคะ โอ้มาแวะกินอันนั้นเพิ่นว่าโอ้แม่บ่แม่บ่ได้มาแต่ละมื้อกระดมแล้วดมอีกอยู่เนาะ
พอดีเลยเลยตอนนี้กำลังอึดหยาพอดีเลย
โอ้มันยืนกินบ่นัดครับปันเฮียนเจ้าของ
เลิศเลิศเลิศ ไปแล้วลูก
อย่ายำลูกอย่ายำ
เดี๋ยวเอาเด้อป่านนี้เด้ออีกว่าจะได้เด้อมาข้างมาเด้อ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ
โอ้แม่
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะอย่าขี่ใส่ได้ลูกโอ้น่ะขี่ใส่อีหลีเลยเจ้าขอได้ทำงานได้บัดหานี่กินของเขาแล้วไม่กันขี่ฝากฝากไปอีกเขาก็จำได้ตัว
เออเขาจำได้เลยว่าทางคนนี้มาขี่อยู่นี่
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงมาเห็นยัง
ตายบัดนี้ลูกข่อย สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า เออ
สวัสดีค่ะ